สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเดินดีแคทลอนพระราม2นะครับ เราจะพาทุกคนเข้าไปชมกันนะครับใกล้หน้าฤดูท่องเที่ยวแล้วนะครับ เอามาดูกันนะ โอ้ข้างในเขาจัดโซนใหม่อีกแล้ว เห็นไหมครับ ฤดูท่องเที่ยวโอ้ รุ่นอะไรวะเนี่ยเต็นท์อ่ะ ใหญ่จริงๆสุดยอด คนอยู่เป็น10เลยมั้งเนี่ย เราจะมาดูโซนเก้าอี้นะครับอันนี้ยังเป็นโซนเก่าอยู่นะ เก้าอี้นะครับ มีหลายแบบหลายขนาดให้เลือกเลยนะ นี่ อันนี้นั่งสบายไหมครับเนี่ย สบายไหม
สบาย
สบายนะ สุดยอดนะครับมีหลายรูปแบบให้เลือกสรรเลยนะครับเก้าอี้ ราคาดีนะครับ อุปกรณ์ใหม่มาเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ ให้ดิ ราคาหลักร้อยนะครับงบประหยัด ได้เลยนะ นี่ อุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ สาขานี้ของเยอะนะครับเพื่อนๆ เยอะจริงๆนี่ก็เป็น ตัวนะครับกันแดดนะครับ 6,900 นะ
อันนี้แน่เลยเต็นท์
อะไรอ่ะ โอ้เต็นท์ยักษ์นะครับ เราลองมานั่งดูนะ ข้างในบรรยากาศ
วันนี้คนคึกคักมากเลยนะครับ
น้ำหนักเบาด้วยนะ
เพราะว่าเริ่ม บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วคนก็เริ่มมา ซื้อของแคมปิ้งกันแล้ว จริงเตรียมตัวออกแคมป์
เฮ้ยอันนี้มาใหม่เหรอ
เก้าอี้ยังราคาเท่าเดิม ตัวนี้ลดราคานะครับค่าปูเต็นท์ เหลือ480 บาท ค่าปูลดราคา ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนเก้าอี้ เดินตัวปลิว น่าจะเป็น กรุ๊ปออกทริป เดินป่าแน่เลย เก็บแล้วนะครับเรามาดูวิธีการเก็บ เต็นท์ใหญ่ โห ใช้คนเก็บ3คนเลยนะครับ เต็นท์ใหญ่ที่ตั้งโชว์เมื่อกี้ ใช้คนเก็บเยอะ ตัวนี้ก็แคมปิ้งคิวชัวแบบใหม่ เนี่ยครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเหรอ
มีราคาไหมครับ มีถุงเก็บในตัวเลยอ่ะ เต็นท์ตัวนี้ อยู่ที่ราคา 3,500 สวยอยู่นะครับ หมื่นไหม ว้าว สองคนได้อยู่ ยาวมากเลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 2.6 กิโล หรือว่า 9 ลิตร พร้อมกระเป๋าเก็บขนาด 39 เซน คูณ 16 คูณ 15 ราคาอยู่ที่ 3,500 2.6 กิโลนะครับ หนักอยู่นะ นี่เป็นเปนอน เปนอน 1,200 รับน้ำหนักได้ 110 กิโล ตัวนี้เป็นเปนอน นี่ก็จะเป็นที่นอน ก็จะเป็นที่นอน นี่เป็นเปล แผ่นรองนอนแคมปิ้ง ที่เราไปเดินป่าคนก็ใช้เยอะอยู่นะครับ รุ่นนี้ น้ำหนักเบามาก น้ำหนักเบาเลยนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่500 บาท อันนี้ก็เป็นแผ่นเล็กๆ120อันนี้120เบามากเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ก็เป็นแผ่น ปูนอน รองนอน ที่นอนเป่าลม 1,350 ตัวนี้ 2,000 นะครับสีส้ม นี่ก็จะเป็นเปล ใครที่ ไม่ชอบนอนในเต็นท์นะครับก็ กางเปลนอน ผูกกับต้นไม้ได้ ถุงนอน15องศาสีดำ นะครับเป็นถุงนอน15องศาสีดำ ราคา600 บาท ตัวนี้เป็นสีดำ ตัวนี้สีเขียว เป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้10องศา สวยจังเลยครับสีเขียว ราคา860 บาทนะครับ10องศา อุ่นมาก ตรงนี้ นี่นะครับสีเขียว นี่ก็จะเป็นสีเขียวขี้ม้าตัวนี้อยู่ที่ราคา 1,200 มีสีเขียวอ่อนด้วย สีออกมาเยอะแล้วนะคะ ตัวนี้น้ำหนักเบานะครับอยู่ที่660กรัมราคา 1,500 นะครับ นี่นะครับ ของผู้ใหญ่นะครับ ทำออกมาเยอะมากเลยนะครับรอบนี้ ถุงนอนเยอะมาก นี่ก็จะเป็นหมอน ราคาอยู่ที่450 บาท หมอนแคมปิ้งตอนนี้นุ่มมากเลยนะครับ สามารถพับได้ อันเล็กๆเบาๆเลยนะครับ หมอนตัวนี้อยู่ที่700นะครับนี่ใบนี้700น้ำหนักเบามาก นอนหลับสบายนะครับเรามีอยู่1ใบ นี่ก็จะเป็นเต็นท์แคมปิ้ง
อยากได้เต็นท์แบบนี้จังเลยอ่ะ
มืดมาก
เต็นท์สีดำเต็นท์มืดอ่ะ นี่นะเต็นท์มืดอ่ะ แบบมันนอนแบบมืดดีอ่ะ
มืดสนิทเลยอะ
ใช่
น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนี้
น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า นี่2,650ครับ
ใช่ครับ
รุ่นนี้นะแบบใช้เสา
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นสมอ เชือก
เชือกด้วย
ค้อน แล้วก็ ไฟชีต มีเสาแยกขายด้วยนะครับ เสาตรงนี้ก็จะเป็นรถเข็น ตัวสีเขียวนี้อยู่ที่ 3,900 นะครับ สินค้าล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้ 3,900 ตัวนี้นะครับ โห ยังเก็บเต็นท์ใหญ่ไม่เสร็จเลยนะครับ ใช้คนเก็บไป3คนละ ยังเก็บไม่เสร็จเลยนะครับตอนนี้ก็ไปใช้เวลาประมาณ10 นาทีได้
อันนี้เซลล์ปะรุ่นนี้เซลล์นี่
ใช้พนักงานเก็บ3คนเลยนะครับตัวนี้ สุดยอด
นี่เหรอ
นี่นะครับ อันนี้เต็นท์อะไรอ่ะ
สปริง
เต็นท์สปริง กระเป๋าดีนะครับ ตอนนี้กระเป๋าเดินป่าขาดตลาดอะ สีส้มไม่มีเลยอ่ะ เหลือสีนี้แหละ
สีเขียวแล้วก็สีนี้ อันนี้หนึ่ง
นี่ราคาเท่าไหร่อ่ะ
3,500ไง
กระเป๋าสีส้มไม่มีนะครับ60 ลิตรมีแต่50 ลิตร ผ้าเบามากเลย ราคา420 บาท นี้ก็149สีเทาก็สวยนะครับ นี่เป็นโซนเสื้อนะครับ เป็นโซนเสื้อ โซนกางเกงเดินป่า ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นถุงมือ ถุงมือขับรถเปล่า
99 บาทรอรถเหรอ
ถุงมือขับรถป่ะครับ
ไม่หมวกไม่รู้ตรงนี้
นี่ถุงมือมีหลายขนาดมาก
หมวก แว่นก็มีนะ หมวกกันแดดมีกันน้ำด้วยนะ
หมวกกันน้ำด้วยเหรอครับ
ใช่
กันแดดกันฝน มีหลายขนาดมาก นี่สวยอยู่นะครับเนี่ย หมวกครับ
ก็มี
ราคา550นะ ที่ใส่อยู่นี้ราคา550นะครับ
รอ
เนี่ยนะครับ กล้องส่องทางไกล นี่เป็นกล้องส่องทางไกล ลองหน่อยครับ
เฮ้ยอุ้ย
เห็นระยะไกลไหมครับ
รอตัวกันจะบังครับ มันมีปรับโฟกัสไหมอ่ะ
นี่ วันนี้คนคึกคักนะครับ วันอาทิตย์ เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว คนก็มาช้อปปิ้งของ แคมปิ้งกันนะครับ เริ่มเตรียมตัว ซื้อของ วันนี้เราก็มาเติมของกันนะครับ
แม่ซื้อแบบ
ก็จะไปเดินป่ากันอีกแล้ว ตรงนี้เป็นรองเท้าเดินป่านะครับ ตรงนี้ ไม้เท้าเดินป่า สีเขียวสวยจังครับ ครับเป็นไม้เท้าเดินป่า ยืดได้ยาวอยู่นะครับ อันนี้ ราคาอยู่ที่450 บาท เนี่ยนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นเสื้อกัน UV นี่นะครับเสื้อกัน UV บางมากเลยนะครับ ใส่สบายนะครับเรามีอยู่ตัวหนึ่งนะสีนี้เลย ราคาอยู่ที่550 บาท
ดีนะเพราะเคยซื้อแล้ว
ใช่ ของเรามีอยู่ตัวหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่
นี่ก็เป็นเสื้อกัน UV เบา เสื้อเบาหมดเลยนะครับเสื้อเบามาก ใส่ขับรถมอไซค์นะครับ เบามาก ดูดิ ตัวนี้950 บาท โอ้ตัวนี้เสื้อกันลมกันฝน กันน้ำได้ด้วยนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 4,100 บาท กางเกงเดินป่านะครับกางเกงแคมปิ้ง ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับใส่เป็นกางเกงขาสั้น ถอดออกได้ทุกตัวเลยนะครับโซนนี้
ตอนที่ขาสั้น
ตัวนี้เป็นขาสั้นนะสวยนะครับ
ขาสั้นเลยนะครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
780ครับขาสั้น ขายาว1,500
กางเกงเบาๆทั้งนั้นนะครับก็เป็นกางเกงเดินป่าเนาะ
ใช่แล้วก็มีผ้าไมโครไฟเบอร์ก็มีนะ140เองไปซับเหงื่ออาบน้ำ แล้วก็อันนี้อะไร โอ้ย
โอ้กางเกงสวยอยู่มากครับ
เบามาก ใส่สบายนะ
500 บาท
ขาเราสั้น มีสีส้มด้วยนะครับ
นี่กางเกงแบบนี้เบามากเลยนะครับ นี่กางเกงเดินป่า สวยนะครับตัวนี้สวยเลย900
มาดูดิโฟมทำความสะอาดนะครับแบบไม่ต้องล้างออก
ราคา160 บาท ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกางเกง มีเสื้อกั๊กด้วย
มาเดิน
อันนี้ ฝั่งนี้
เสื้อกั๊ก850
ใช่ เสื้อกั๊กที่ใส่รอบนั้นไม่มีแล้วอะ น่าจะหมดแล้ว
ก็เขาลดสต็อกแล้ว
ห้อง fitting room ถุงนอนราคาเท่าไหร่ครับ 1,500
ใช่ครับ15 องศา
เล็กมากเลยอ่ะ
สำหรับเดินป่านะ
ใช่
พวกนี้อุปกรณ์สำหรับจัดกระเป๋าเดินป่าเลยนะพวกหมอนพวกนี้ดูดิ หมอนแบบเนี้ยเบามากนะ สุดยอดเลย ก็แผ่นรองนอนนะครับแผ่นรองนอนหนักไม่หนัก
1,150
เบามากอ่ะ โอ้โหโคตรเบาเลย
โอ้
เหมาะมากสำหรับจัดใส่เป้ก็คือแบบ save น้ำหนักเราไป
820 กรัม
ได้เยอะเลยนะเออ ดีอ่ะ ดีสุดยอดเลย
ตรงนี้เป็นเสื้อขนเป็ดโอ้โห
อุ่นมาก อุ่นจริงๆอ่ะโอ้โหสุดยอด
4,800หนามากแต่เบามากเลยนะ นี่เสื้อขนเป็ดอะ เบามาก
ใส่แล้วหนาว ใส่แล้วหนาวเลย
กางเกงยังลดราคาอยู่ เหลือที่159 บาท เราเคยซื้อ149 บาทเนาะ ตั้งแต่สมัยแรกๆที่เปิด
เสื้อผ้าก็เยอะนะครับแต่งกายออกกำลังกาย
ตอนนี้เป็นโซนกีฬา โซนเสื้อผ้ากีฬา <laughs>
ระบายอากาศ
เสื้อกล้าม เบามากเลยอ่ะ
เบาจริง กางเกงมีหลายลายนะ
ใช
ลายทหารลายอะไรก็มี
่ กางเกงมาใหม่เยอะเลยอ่ะ
นะราคาจับต้องได้
สีเขียวยังมีอยู่159 บาท นะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกาย ฝั่งนี้
โอ้ยรองเท้า F50 ราคา 1,500 นี่เสื้อ
นะครับ เสื้ออาดิดาส
700เหลือ400นะครับตอนนี้มันเซลล์อยู่ ดูดิ โอ้สุดยอดลดเยอะนะเนี่ยตรงเนี้ย เราพามาดูตรงนี้ นี่ไง เสื้อกีฬานะครับอุ้ยฝั่งนี้คู่ละ900คู่ละ1,000สำหรับนักฟุตบอลนะครับ โอ้ยรองเท้าวิ่ง ลด 20% นะครับ
รองเท้าวิ่งนะครับ
2,500เฮ้ยนิ่มอยู่นะ ยอดนะ
เสื้อ
เบาเบา เบาจริง สุดยอดเลยอะ เดี๋ยว ฝั่งนี้เป็นโซนชุดว่ายน้ำนะครับ ชุดว่ายน้ำก็จัดโปรอยู่นะครับช่วงนี้ เสื้อกัน UV นะ ว่ายน้ำนะครับเอาไว้ใส่เล่นน้ำ นี่ก็ดีนะครับเนี่ยชุดว่ายน้ำ ฝั่งนี้เป็นชุดนะครับ ใส่เล่นน้ำได้นะ เนี่ย อันนี้เหลือ300อ่ะ
ว่ายน้ำ
เฮ้ยเหลือ300เอาไว้ใส่เล่นน้ำนะครับอย่างเงี้ย สุดยอดนะครับเห็นไหมครับ มีทั้งแขนยาวแขนสั้นนะ กางเกง รองเท้านะครับ รองเท้าแตะก็มี ดีนะครับ โอ้ ตอนนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับพวกผลิตภัณฑ์ นะครับ แชมพูครีมอาบน้ำนะครับผ้าเช็ดตัวนะครับ ฝั่งนี้
เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์หมดเลย
มี ใช่มีให้เลือกหลายแบบอันเล็กๆเอาไปเช็ดหน้าก็ได้นะครับ นี่180ไว้อาบน้ำนะครับเบาแล้วก็แห้งเร็วนะครับ โอเคเลยอะ เวลาไปแคมป์นะครับเอาผ้าแบบนี้ดีกว่าผ้าขนหนูนะเวลาตากมันจะแห้งเร็วกว่านะครับ มันก็โอเคนะครับเราใช้มาหลายปีแล้วใช้ทนจริงๆนะครับ ซื้อแบบนี้ได้เลยนะ อันนี้ถุงกันน้ำนะครับ เอาไว้ใส่เวลาไป ลงทะเลนะครับ มีหลายแบบให้เลือกนะ ถุงกันน้ำก็มีหลายแบบนะ ผืนใหญ่ก็มีนะครับ ใครชอบผืนใหญ่เนี่ยผืนโคตรใหญ่เลย สุดยอด
โอ้ได้เลย
เออเนาะ ในแบบนี้แบบคลุมก็มี นี่ถุงกันน้ำ เสื้อสีขาวก็สวยนะเนี่ยถุงอันนี้ใส่พวก ใส่ได้นะครับใส่โทรศัพท์ใส่อะไรได้เลย เห็นไหม หรือจะเป็นชูชีพก็มีนะครับ ราคาไม่แรงนะชูชีพก็ดี นะครับเอาไว้ใส่ให้ลูกนะครับหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้นะ อุปกรณ์กีฬานะครับทางน้ำฝั่งนี้มีว่าวขายด้วยนะ ถุงกันน้ำก็ดี มีหลายแบบหลายอย่างให้เลือก สุดยอดนะครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬานะครับมีทั้งยาป้องกันตะคริวนะครับพวกผงเกลือแร่นะครับเม็ดฟู่ก็มีนะครับมีหลายรูปแบบหรือว่าจะเป็นโปรตีนบาร์นะครับตรงนี้ เอาไว้กินนะครับระหว่างเดินทางนะครับเพิ่มพลังนะครับ มีหลายรสชาติมาก ก็จะเป็นพวกเนี้ยโอ้โหสุดยอด L-Carnitine พวกวิตามินต่างๆนะครับ ดีนะ
เนี่ยเดินป่าเหมาะเลยเนาะ
สุดๆเลยอ่ะ
นะ เพิ่มโปรตีนให้ร่างกาย
จริง ใช่ซื้อไปกินระหว่างทาง
230 แคล
ดีดีดี
ช่วยเพิ่มพลังงานนะครับระหว่างการเดินป่า
ดูอุปกรณ์เยอะดีนะ ใช่
เป็นยังไงกันบ้างครับของภายในดีแคทลอนพระราม 2ของเยอะมากเลยนะครับข้างนอกก็จะเป็นลานอเนกประสงค์นะครับสำหรับ
เยอะมากคนเยอะมาก
ออกกำลังกายด้านข้างก็จะเป็นห้องน้ำอันนี้สนาม ปิงปองนะครับ ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ก็จะอยู่ข้างสนามปิงปองเลยด้านข้างนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาแล้วนะครับ ดีแคทลอนพระราม2